มีข้อความส่งเข้ามาฟังบอกว่าวันนี้โดนหัวหน้าพูดกระทบเราต่อหน้าคนอื่น หนูสับสนว่าตอนนี้ตัวเองควรจะรู้สึกยังไงดี เสียใจเสียความรู้สึกโกรธหรือว่าตลกกับเรื่องนี้ดี แต่ดีใจที่ตัวเองไม่หุนหันตอบโต้กลับไปในทันทีเก่งมากเลยนะครับ ในเมื่อเวลาที่เรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าโดนหักหน้าในที่สาธารณะหรือว่าหักหน้าต่อที่คนอื่นอย่างเงี้ยเรารู้สึกถ้าเกิดว่าเราโดนทำเนอะเรายังรู้สึกแย่เลย ถ้าเกิดเราตอบโต้กลับให้หัวหน้าเสียหน้าด้วยต่อหน้าคนอื่น มันก็เหมือนกับว่าเราก็ทำแบบเดียวกับที่หัวหน้าทำนึกออกมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำถูกแล้ว แต่ถามว่าคนรู้สึกยังไง คือเวลาที่เรารู้สึกยังไงมันบังคับไม่ได้หรอกครับ มันขึ้นมาในแว็บนั้นเลย รู้สึกไงก็รู้สึกตามนั้น แต่สิ่งที่เราจะต้องฉลาดและ smart move กว่า ต้องทันความรู้สึกตัวเองครับ เวลาที่เรารู้สึกยังไง ไม่ตอบโต้กลับแบบนี้นี่คือเก่งมากใน step ที่1 step ต่อไปที่จะเก่งขึ้นก็คือสามารถพลิกสถานการณ์ได้ด้วย อย่างเช่น ถ้าสมมติหัวหน้าบอกว่าเนี่ยวันนี้นะงานน่าจะดีขึ้นถ้าเกิดลูกน้องไม่ลืมเอางานมาครับจริงๆแล้วเราสามารถตามไปได้เลย ถ้าเกิดว่าความเป็นจริงมันเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อย่างเช่นบอกว่าจริงๆเตรียมงานไว้ให้แล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวหนูหยิบมาด้วยละกันเผื่อว่ามันจะได้สมบูรณ์ขึ้นกว่านี้ดีไหมอะไรเงี้ยพลิกให้มันเป็นเรื่องตลกไปเลยก็ได้ เพราะว่าบางทีหัวหน้าบางคนเป็นคนชอบกัดจิกคนอื่นนะครับ โดยที่ไม่รู้ตัวก็มี หรือว่าบางคนก็ไม่มีหัวหน้าบางคนยอมรับว่าไม่มี EQ นะครับ พูดจาทำร้ายความรู้สึกคนอื่น แบบที่ตัวเองไม่ได้ตั้งใจก็มี แต่ถ้าเกิดว่าทำบ่อยๆ เป็นการตั้งใจและแสดงว่าหัวหน้าแบบชอบหักหน้าคนอื่น หักหน้าลูกน้องหรือหักหน้าคนในทีมเนี่ยต่อหน้าคนอื่นเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการสื่อสารกันหลังบ้าน แล้วก็เวลาที่อยู่กับหัวหน้าสองคนอาจจะต้องคุยกับหัวหน้านิดนึงว่าแบบมีอะไรที่หนูจะช่วยทำให้มันดีขึ้นได้ไหมคะ ถ้าทำแบบนี้แล้วหัวหน้าจะชอบไหมอะไรเงี้ยเป็นการสื่อสารดักทางไว้ทั้งหมดว่าต่อไปในอนาคตข้างหน้า ถ้าเกิดว่ามีอะไรกันเราคุยกันเองก่อนที่จะไปคุยกับข้างหน้าดีไหมแบบนี้อาจจะดีขึ้นนะครับ แต่บอกว่าเก่งมากเลยนะ ขอบคุณที่ส่งข้อความมาเป็นเคสด้วยนะฮะคิดว่าน่าจะโดนหลายคนอยู่เหมือนกัน เก่งมากเก่งมาก